พี่เอ็มพี่อยู่งั้นอะเต็มเลยตรงพี่เอ็มเต็มเลยเขาบอกว่าอะไรคนโสดอะไม่ต้องพยายามหรอกเดี๋ยวมันถ้ามันจะถ้ามันจะมามันก็มาเอง
อะไรอ่ะ
ลง stream เสร็จแล้วก็ไปนอนนะไอ้พวกคนไม่มีใครรักรวมถึงกูด้วย
ผมก็ผม โอ้ย
พี่ข้างๆมีนี่หว่า
มีมีมี
พี่เอาดิพี่เอาดิเอาดิที่เข้ามาละ พี่มีใครเล่นเออาร์ปะ
อันนี้ไม่ใช่บอท
เฮ้ยผมเล่นผมเล่นผมเล่นขอบคุณครับ
มันลงไหนกันบ้างวะมา
เนี่ยฝั่งนู้นน่ะพี่ฝั่งขวาเมื่อกี้
อยู่เนี่ยประมาณเนี้ยพี่เอ็มผม
มันยิง
mark ให้ผม mark ให้เนี่ยเนี่ย mark ฟ้า mark ฟ้าผมที่ผมเห็นเลยเยอะๆ
แล้วพี่ซ้ายคนนี่หว่า
เฮ้ยนี่ไง เฮ้ยหน้าผมมาหน้าผมมาอีกแล้วพี่เอ็ม
ดูได้ดูได้เฮ้ย
ผมรัดผมรัดผมรัด
ไปพี่รัดมัน
เอ้ยมันวิ่งไปเอาบอท กล้วย สวยน้องปะ
น้องพี่น้องน้อง
น้องน้อง เฮ้ยข้างล่างเต็มเลยกูดังเต็มเลยกล้วย
พี่ในข้างในมีคนนะพี่ข้างในมีใช่หรอ
กล้วยอย่าลงไปเต็มเลย
โอเคโอเคพี่
พี่เนตนะพี่เนตนะ
โอเคครับ
กล้วยลองโดนเนตพี่นะเต็มเลยเต็มเลยเต็มเลยสองตัวสองตัวได้ น้องหนึ่งน้องหนึ่งกล้วยเอาเลย
ถึงก็สอง
โอเคพี่
ออกซ้ายหน่อยได้ปะออกซ้ายจะได้ค้ำได้
พี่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 แยกมาแล้วพี่แยกมาแล้ว
นี่กล้วยซ้ำนะ พี่ที่ไหนอีกตัวหนึ่งอ่ะก็เห็นแค่คนเดียวเองตอนเนี้ย
มันวิ่งไปทางพี่เอ็มปะ
ดูอยู่ดูอยู่ถ้ามาทางนี้พี่เห็น
นี่ซ้ำอีกหนึ่งอ่ะ ตรงก็มีตะกาด้วย
เฮ้ยเจอเจอ ดักมันดัก
สวยพี่
ตายตายตาย
เนี่ยเนี่ยกล้วยมันมาดักโกดังนี้เว้ยมันมาดักอยู่ตรงมุมนี้กล้วยดูดิ
very good โอ
ดี้นะเองดีนะเองยังไม่ข้ามถ้าเองข้ามโกดังถ้าเองข้ามนี่โดนฟรีเลย
ไอ้นี่ ก็คือโดนพี่ผมไปไม่ต้องถึงมือผมหรอก
สุดยอด
ก็คือแบบพี่ผมมัน ไอ คิว สองร้อยไงคือแบบฉีกขวาคนเดียวก่อนตอนแรกเห็นปะ
ใช่
คือคือดีนะผมไม่มีหมวกไม่มีเกราะ
ใช่ใช่คือ ไม่
ดูดีไปหมด
มีปืนกระบอกเดียว
คือที่ คือที่พี่เอ็มเขาแยกไปอ่ะบางคนอาจจะคิดว่าพี่เอ็มแบบเฮ้ยไม่เล่นเป็นมันจะมาแยกทีมอะไรแต่คือจริงๆแล้ววางแผนไว้แล้ววางแผนไว้แล้ว
อ่า ไม่มีใครรักรักหนูได้ไหมครับได้ครับผม รออยู่แล้ว รออยู่แล้วเลย
อ๋อพี่เอ็มเป็นตัวล่อเหรอ
ครับผม
พี่เอ็มแล้วหนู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 ตัวเมื่อกี้หนูตัวเมื่อกี้น่ารักป่ะครับพี่
ชื่อชานม
ชื่อคล้ายผมเลยผมชื่อนมข้นหวาน
อ๋อกินบ่อยนี่เวลาดูกัญชาเสร็จมันคอแห้งใช่ไหมน้อง
<laughs>
<laughs> ใครไปกินนมข้นหวานเล่นวะพี่
เองอะ เฮ้ย
แล้วน้ำมันจะหมดพี่เติมปะเนี่ยหรือจะเปลี่ยนรถเอาดีๆ
ผมมีน้ำมันอยู่ครับพี่
ข้างหน้ามีรถ
เฮ้ยข้างหน้าพี่ข้างหน้า
เอาครับพี่
น้องหนึ่งนะ ออกมาเลย
แม่งเอ้ย มันไปไหนแล้ววะ
มาตัวท้ายตัวท้ายตัวท้าย
น้องหนึ่งพี่
มาด
หมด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 
ิมาดิตามศพด้วยเว้ยวู้ฮู้
โอ้โหแล้วพี่ดูเลือดผมดิแม่ง
โอ้พี่ไก่เกือบตาย
ออโดเป็นไง
โอ้แล้วทำไมกูไม่เอาแม็กฟ้ามาวะเนี่ย
น้องชานมสแกนยัง
เสียดายว่ะพี่ชีวิตผมแม่ง
ส่องได้แต่อย่าเผลอมือลั่นนะมึง
อย่าเพิ่งกดไลค์เหรอ
เดี๋ยวก็ไปโลกจงโลกจิตใส่เขาอีกนะออโด
สวัสดีครับสวัสดีครับชานมนี่ไงพี่
มาคนเดียวมาคนเดียว
ผมก็ปิดไมค์ไม่ทัน
เอ็มชานมมาแล้วเนี่ยใช่ปะเนี่ย
ใช่ใช่
ชานมลินดาลินลิลดาปะ
เปลี่ยนชื่อ
ถูกต้อง
ผมขอโทษนะผมขอโทษนะครับชานมขอโทษนะผมขอขอดูนิดเดียว
เดี๋ยวนิดเดียวก็
ได้ตอน
อันนี้เดียว
อ๋อ โอเคครับโอเค
ดูดี
มันก็ดีดีกว่าแอบดูดูก็ต้องบอกว่าดูโธ่
เออดูกูยังไม่กล้าเลยเราลง stream ค่อยไปดูมึงก็รีบ
โอ้สุดยอดเลย
โอ้
มา
พี่กู
โห
โอ้โห
ขอนิดนึงว่า
เนี่ย ไม่ใช่แล้วพี่แอบดูไงแล้วเดี๋ยวพอมือมือลั่นปุ๊บโอ้ก็เกมหนักกว่าเดิมอีก ดูต้องบอกดูดี
เดี๋ยว
เราไม่ใช่เกย์เราเป็น
ทาน
นิดนึง
ผู้ชาย
อยู่ใน stream พี่เอ็มใช่ไหม
เราไม่ได้แบบ ไม่คือเราไม่ได้แบบไปว่าอะไรเขาไงคือเอ้ยเราไม่ได้ทำอะไรเสียหายนี่คือแบบ
น่ะน่ะน่ะ
พูดแบบเขาแบบ
ทำไมกระโตกกระตากอีก
ขอ
อ๋อดูแบบ
<laughs> ไม่ใช่มันกระตกกระตากตั้งแต่พี่บอกแล้วเดี๋ยวลง stream ค่อยๆดูกันได้อะไรของพี่อ่ะ
เออ
มันมันจบไปแต่นั้นแหละโอ้ไม่พูดก็ดีอยู่แล้ว
พูดแล้วก็แล้ว
เชื่อดิไอคนดูพี่ที่หายไปช่วงหนึ่งอ่ะ
ตาม
<laughs> นี่แหละ
<laughs>
คือมันจะพอ
นี่แหละ
พอน้องเขามาพิมพ์คอมเมนต์ปุ๊บใช่ป่ะจากสิบคนปุ๊บเหลืออยู่สี่เหลืออยู่ห้า
พอดูหาย
ประมาณสองสามนาที
<laughs>
เฮ้ยกูตกใจ
ก็กลับมาใหม่ พี่ปืนลั่นโชว์พูดภาษาเขมรบ้านเกิดให้ดูหน่อยครับก็บอกแล้วไงว่าไม่ใช่เขมร
ตอนนั้นอะ
ก็เป็นคนไทย แล้วมึงรู้ได้ไงมึงรู้ได้ไงว่ากูเป็นเขมร
พี่รู้ได้ยังไงว่าผมเป็นผมไม่ใช่ขมิ้น
มึงจะพิมพ์มัวซั่วแบบนี้นะ
<laughs>
เฮ้ยรถตามหลังมารถตามหลังมาฟังฟังฟังจอดยิงจอดยิง
ไหนพี่ ไหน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  ซ้าย
ตามตามตามขึ้นรถขึ้นรถ
ตามต้องตามแล้วต้องตามแล้ว
พี่มันไม่พี่มันขับต่อพี่มันขับต่อ
ต้องตามแล้วตามแล้วมัมไปเลยไปเลยมัม
โอ
เอาหัวหนึ่งพี่วิเฮ้ย
้ ไม่ไม่ยอมขึ้นรถกันล่ะ
พี่ไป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 พี่
กูโดนหัวกูโดนหัวหัวหนึ่งเม็ด
โอ
ไปเลย
้
หัวหนึ่งเม็ด
พี่หลังยิงนะหลังยิงนะ
ไม่ได้แล้ว
หัว
บนเขายิง
ไม่ได้แล้ว
สองหัวสองหัวสอง
ว้าว
น่าโดน
พี่พี่บนเขายิงนะเมื่อกี้
มีว่าบ้านที่มาร์กอะ
สั่งสั่งสอนแม่งหน่อยดิสั่งสอนแม่งหน่อยดิยิงทำไมวะข้างบนอ่ะ
สวยพี่
ออกมาดิ
ยาก่อน พี่ไอ้ข้างบนมันน็อกป่ะเมื่อกี้ตรงไหนน็อกพี่ข้างบนเนาะ
สอนมาหน่อยดิ ข้างบนเนาะบนเขาเลยโคตรไกล save แล้วก่อนเราจอดรถรอ
อันนี้คน
มีนะสโมกซ้ายมีนะ
เออ มึงลบเม้นทำไม
ว้ายไอ้นี่ บอกพี่มามนู่นไอ้นี่แหม
พี่ไก่ไปไหนผมจะเก็บรถผมจะเก็บรถไม่เหรอเอาจะมาไปมาขึ้นเลย
อ้าว
จะพาเข้าวง
งั้นไปพี่พี่ไอ้ตรงทางขวานี่ยิงฟรีอยู่นะเอ้ยไม่ได้ฟรีดีว่ะเขาเขายิงได้ใช่มันจอดมันมันจอดมันรถจะระเบิด
มันจะมันจอดรถเราไง
ที่มันยิงว่ะมันมัน
แล้วโดนยางและแม่งยิงโดนยาง
สเปซไหนวะ
ไอ้เชี่ย
ช่างมันพี่
มันยิงจากไหนวะพี่
เราแค่เข้าเข้าวงได้รถไม่ระเบิดก็โอเคละ โอ้โหวงไม่ไปอ่ะไม่เป็นไรเล่นก่อน
วงไปอีกไปไป เฮ้ยนี่นี่มี
อ่ะ
ไม่เป็นไรสองทีสองที
คนมีคน หัวหัว โอ้ยน็อกสวย
เอาหนึ่งพี่พี่พี่
ทีมแม่งเลยดิไว้สัตว์
พี่เอาได้ปะ
ไปดิกล้วยพี่ไก่ไป
ทิมเลยพี่ผมสามไปนั้นแล้ว
ไปพี่ไปพี่ไปพี่ go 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 go
ที่พี่พี่ ไปเลยไปเลยไปเลยผมวิ่งเอง
เดี๋ยวเราไปแปะใต้เนินแล้ววิ่งเอาดีกว่าโอเคป่ะ
พี่มันผมไอตัวคานผมสามไปนั้นแล้วไอ้ดับอ่ะเอาเลยเอาเลย
งั้นทีมเลยงั้นทีมเลย
ปาเนตอ่ะเอาไม่แปะใต้เนินแล้วปาเนตแต่มันนะ
พี่ขวายิงนะ
ไหวก็ทิมเลย
น้องหนึ่งพี่
นี่ไง พี่ไก่โดนรถระเบิด พี่เล่นเล่นซ้ายกันไปเลยเอ้ยเล่นขวาไปเลยเล่นขวาไปเลยไม่ต้องห่วงซ้าย
พี่เขาออกหลัง ก็ชุบก็ชุบได้ปะ
โอ้โหเหี้ยเอ้ยกำเน็ต
ตายหาแล้ว
ตรงไหนพี่ mark ดิผมเล่นให้ผมผม
ขึ้นบ้านไปแล้ว
พี่ในบ้านในบ้าน
เล่นอยู่แล้วเนี่ย
ขึ้นบ้านไปแล้วขึ้นบ้านไปแล้ว
พี่ในบ้านในบ้านในบ้าน
น้องหมดตี้หมดตี้
เอาหมดเลย
ไอ้กึด
แม่งพอกำระเบิดมันจะเดินเข้า
ไม่เก็บรถแต่ว่ารถ
ยิง
มา
ไหนอะ
ผมพี่ไอไอตัวบนเขาไอตัวบนเขายิงผม
รถเนี่ยเหรอ ระเบิดไปแล้ว
ไม่พี่ไก่พี่ยังไม่รู้อีกเหรอพี่ว่าพี่น็อกโดนอะไรน็อก
เอ้ารถระเบิดเหรออ๋อนึกว่าตัวบนเขายิงนะ
พี่โดนรถระเบิดโอ้โหก็ฟีดมันขึ้นรถระเบิดแต่ผมก็บอกอยู่พี่ไก่น็อกโดนระเบิดน็อก
ใช่ เมื่อกี้ไอ้ขวามยิงไงขวามยิงฟรีจัดเลย ที่มันศพอยู่ตรงไหนมั่งอะ
ผม <laughs> พี่เอ็มผมเริ่มไม่แปลกใจแล้วทำไมพี่ไก่ไม่รู้ว่าตัวเองมียานี่ขนาดน็อกยังไม่รู้ว่าตัวเองโดนอะไรเลยพี่ไก่
เฮ้ยมีรถมา
ฮะตรงไหนพี่
ฝั่งตรงข้ามฝั่งตรงข้าม เชี่ยมาข้ามแล้ว นี่แหละมานี่แล้ว
มาแล้วเหรอ
เฮ้ยควันขึ้นควันขึ้น เอาโดดแล้ว
ที่มันลงได้คนหนึ่งนะเมื่อกี้
หลัง
หมดแล้วหมดแล้ว
ตัวนี้ตัวหนึ่งตรงนี้ตัวหนึ่งไม่หมดไม่หมด
หมดแล้วเหรอ ไอ้เมื่อกี้มันมีคนลงได้คนหนึ่งนะ
เฮ้ยหลังหลังตัวหนึ่งหลังตัวหนึ่งหลังตัวหนึ่ง
ฮะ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 
วิ่งอยู่ไม้แล้ว เอาตายเลย
โอเคพี่ตายนี่ตีมันเนี่ยตีเขา
โอ้โหโคตรคมเลยว่ะ
จริงช็อตนี้คือเกิน
เอดับที่จับมาไม่ไม่มีผิดเลยมันโดดลงมาน็อกแล้วผมซ้ำไปแล้วตอนนั้นอ่ะตัว
เมื่อกี้มันโดดลงตรงนี้คนหนึ่งนะ โอเคโอเค
ใช่ใช่
ที่โดดลงอ่ะ
Two thousand years later.
เอ้ยมีตรงนี้มี
ฮะ
ผมไม่โดน มาแล้วข้ามถนน ตอนนั้นนึง
พี่ไม่เห็นไอ้กล้วยไม่เห็นเหรอพี่
โอ้ย
โดนโดน
เออ สวยพี่เม็ดเดียวเลยปะเนี่ย
ใช่ใช่ไม่เดียวเลย
เฮ้ยพี่มันมีคนสวนผม หลังหินปะ
ขวาพี่ขวาคนหนึ่งนะตรงเนินที่ผม mark อ่ะ
อุ้ยยิงเผื่อหัวทำไมวะ
พี่ล่างข้างหินพี่ข้างหิน เข้าหัวหนึ่งพี่เข้าหัวหนึ่งสวย
โอ้โหโคตรคม เอ ดับเบิลยู เดินวัดสุด
ขวามาตัว
น็อกหนึ่ง
แต่สองนัด
ขวามาขวามา
อุ้ยไม่โดนเชี่ย
เจ็บปะน่ะ
ขวามาเดี๋ยวเล่นขวา
อ๋อไอดับเดินวัดสุดเลย พี่เอ็มชาร์จที่นี่ก่อนชาร์จนี่ก่อนผมเดินมาแล้วเนี่ย
ขวามันจะยิงตูดเรา
โหพี่
อ่าเดี๋ยวผมเอาให้ไม่ต้องกลัว พี่ยิงขวาให้ผมก็พอนะอย่าให้ขวา
พี่พี่กล้วย
เจ็บเจ็บ
ยิงผมนะ
กล้วยเติมพี่กล้วยเติมพี่มามอยู่เติมพี่มามอยู่
ไปเลยไปเลย
ผมถึงแล้วผมถึงแล้วไม่ไม่ไม่มีใครเติมทันผมดูในแมปแล้วระยะไม่ถึง
เที่ยวเข้าหัว
น้องพี่น้องหนึ่ง
ระยะไม่ทัน
เล่นไปเล่นไปขวากัดให้สกัดขวาให้ เหี้ยมขับรถเข้ามาอีก
พี่มันชุบเพื่อนอยู่พี่ปาหมดปาเปิดได้ปะ
ไปอยู่ไปอยู่ โหเห็นละ โอ้โหเชย
พี่ไก่
จับได้นะจับได้นะ
สวยพี่
ซ้ำซ้ำมันซ้ำโอเค
เอหมด พี่พี่ขวาโอเคขวายิงได้อยู่
เฮ้ยยิงไม่ได้ว่ะ
เอดับเหลือหนึ่งทับศูนย์ว่ะอยากเล่นเอดับอยู่เลยเฮ้ยเสียงคน
เฮ้ยพี่ยังไม่หมดเลยพี่ยังไม่หมดนี่หว่า
ยิงก่อนยิงก่อนตัวท้ายตัวท้าย โอเค
เฮ้ยหมดหมดหมดนี่หมดจริงหมดจริงไม่ติงนาง
เมื่อกี้เสีย timing กำเน็ตแม่งไม่คิดว่ามันจะนั่งชุบกันอยู่
ไม่กล้าวัดสุด
มันไม่โดนเน็ตเมื่อไหร่วะเมื่อกี้กล้วยป่าอะไรประมาณนี้ พี่เมื่อกี้ห้องน้ำยิงปะ
พี่ไก่เขาเปิดเปิดไมค์ไม่ได้ด้วยไงเราเลยไม่รู้ว่าหมดหรือไม่หมด พี่ไก่เป็นคนยิงตัวท้าย
อืม เฮ้ยพี่นายยิงฟรีจัดเลยเนี่ยตรงนี้เราอะ ว้าวมันต้องเข้าวงพี่ก็เห็นหนึ่งคน ตรงสโมกเลยพี่ตรงสโมกเลย
ดูเนตต้องเนตอย่างนี้ต้อง
น็อกหนึ่ง
เดี๋ยวก้อยปาเน็ตนะ
เนต
พี่ยิงฟรีจัดเห็นปะ
มันวิ่งมันวิ่ง
น็อกสอง
สวยพี่ พี่มีตรงเนินเนินนั้นหมดเลยพี่ สองสองอ้าวหมดอ้าวอะไรวะหมดหรือซ้ำพี่
ซ้ำซ้ำ
ตามปะ
ยังยังยัง หลังโอเค
นอกวง
ไม่ไม่ก็ไม่เห็นว่าตรงไหนวะ
นอกวง
คือชานมเขาก็ให้กำลังใจพี่ก็ทำให้พี่กินไก่